กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผม MidtionG นะวันนี้คุณอยู่ใน รายการเล่นของเก่านะครับนะ เดี๋ยวก่อนปรับปุ่มก่อนโอเค ตอนนี้คุณอยู่ ในเกมที่ชื่อว่า ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ <laughs> แต่สมัยเด็กๆนะผมเรียกว่ามันชื่อว่าคัดเกียร์นะเกมครัชเกียร์ครับนะถ้าย้อนไปสมัยนั้นนะ มันมีของเล่น อย่างหนึ่งนะครับที่เรียกว่าครัชเกียร์นั่นแหละนะ ให้เรา ซื้อขายกันแต่ก่อนจะมาเป็นของเล่นครับการ์ตูนมันจะมาก่อนนะ แน่นอนครับ ผมไม่ได้รู้จักการ์ตูนนี้เท่าไหร่ นักแต่ว่าดูจบแหละนะแต่ก็จำความไม่ค่อยได้ครับแต่ไอที่ตาตึงใจสุดๆนั่นก็คือน่าจะเป็นเพลงเปิดของมันมากกว่านะ เพลงเปิดที่โคตรมันเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับนะ เพลงเปิดที่ วงร้องนำก็คือวงไอแจมโปรเจกต์นะปัจจุบันถ้าใครคุ้นเคยก็คงจะเป็นวันพันแมนนะครับนะ แต่สมัยนู้นก็เพลงนี้ครับนะที่ผมว่า โอ้ร้องมันมากเลยนะครับนะ โอเคจบเกมก็จะเป็นการแข่งครัชเกียร์นะครับนะครัชเกียร์นะ ตัวอย่าง นะครับนะสมมตินะครับ ผมเลือกมาละ1ตัวนะครับนะ ก็เราจะเลือกครัชเกียร์ครับแล้วก็จะเลือก หลังจากเลือกรถเสร็จแล้วก็จะเลือกว่าเราจะชูดออกแบบไหนนะครับก็จะมี 3 แบบนะ
両者リリースゾーンへと。
3แบบนะครับก็คือการชูดแบบปกติก็คือพุ่งมาแบบปกติ2นะครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็นชูดแบบหมุนติ้วๆมั้งส่วน3นะครับส่วน3น่าจะเป็นชูดแบบ เขาเรียกว่าไงไม่รู้ว่าท่าไม่ตายหรือเปล่าอันนี้คือชูดแบบแรกนะชูดปกตินะครับชูดแบบที่2มันก็จะหมุนติ้วๆมาเลยนะชูดแบบที่3ถ้าเป็นการูด้าอีเกิลมันก็จะหมุนแบบ คล้ายๆจรวดหมุนอะวิ่งไปตรงๆมาแบบตรงๆแต่จะหมุนเป็นวงกลมอะครับเนี่ย ก็อธิบายยากเดี๋ยวต้องลองดู เริ่มแรกเขาก็ให้เรากำหนดท่านะครับโดยการกดขึ้นหรือว่าซ้ายขวานะโอเค กดสามเหลี่ยมไปนะครับ ถ้าท่าเราชนะครับก็จะเป็นการ ไอ้นี่นะว่าจะชนเขาได้ครับนะส่วนใหญ่แล้วพุ่ง พุ่ง พุ่งนะครับ ไม่เรียกว่าพุ่งเนี่ยมันอยู่ที่เลเวลนะ อยู่ที่เลเวลว่าเราถ้าเราเลเวลสูงกว่าหรือต่ำกว่าครับการที่ใช้เวลสูงกว่าก็จะใช้พลังงานเยอะกว่านะ slide block มาแล้ว โอเคเราโดนไปหนึ่งทีแล้วครับนะ ถ้าจะมีกดซ้ายไม่กดขวาก็ขึ้นนะผมกดสามเหลี่ยมแล้วกันนะ อันนี้ท่าใหญ่ครับเลเวล4นะ เดี๋ยว
この攻撃が避けられるかな。
slide block มารัวๆเลยเว้ย เฮ้ยกดผิด <laughs> เห็นไหมเลือดผมก็จะลดลงเรื่อยๆครับถ้าโดนมันจะสามารถต่อคอมโบกันได้นะ นี่ ผมใช้นี่แล้วกันนะ ผมหมุนและกดลงจะเป็นหมุนนะครับกดขึ้นจะเป็นพุ่งนะ เดี๋ยว นี่เราเวลาเราชนปุ๊บ เขาหลบได้นะครับเขาหลบได้เขาก็จะสวนมานะอันนี้คือสวน โอเคนะ ก็ต้องดูจังหวะกันนิดนึงนะครับ มันเรียกว่าเป่ายิงฉุบซะมากกว่านะ เรียกว่าเป่ายิงฉุบก็ว่าได้ครับนะต้องดูท่า สไลด์บล็อกไม่หยุดเลยเว้ย ตูมนี่ครับก็ถ้าเลือดหมดก็จะแพ้แบบนี้นะ เราก็ไม่สามารถไอ้นี่ได้นะกดอะไรไม่ได้ครับแต่ก็มีโอกาสนะครับถ้าเลือดเรายังไม่หมดนะเราก็จะสามารถกดกระเด้งขึ้นมาได้นะเข้าสนามต่อนะครับนะแต่ว่าตอนนี้เลือดหมดแล้วก็อย่างที่เห็นครับเพ นะอันนี้ โชว์ให้ดูนะครับจริงๆก็เล่นไม่เก่งหรอก <laughs> โอเคเรียบร้อยแตกพ่ายไป เดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่ลองอีกสักเกมนะเกมนี้ก็จะมีโหมดเนื้อเรื่องครับโหมดเนื้อเรื่องก็จะเป็นการปลดล็อกในส่วนของรถไปเรื่อยๆนะแล้วก็เราสามารถแต่งได้ครับถอดนู่นเปลี่ยนนี่ถอดที่เปลี่ยนนั่นนะครับอุ้ยกดผิด นะ ถอดแบบตามใจเราเลยแหละนะครับนะตามใจเลยแต่ผมว่าผมไม่ขอเล่นเนื้อเรื่องให้แล้วกันนะก็คือเล่นเนื้อเรื่องมันก็คือการปลดล็อกนะครับก็มีเนื้อเรื่องมาปลดล็อกตัวละครแค่นั้นเองนะ ที่เหลือก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าเล่นครบแล้วก็จะมาเล่นกับเพื่อนเนี่ยครับนะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเพื่อนให้เล่นนะ โอเคลองใหม่ทีนี้ผมจะลองแบบที่2ครับชุดแบบที่2ดูครับ เจอกับ Hurricane Crusher นะไม่รู้ชื่ออะไรอะ Red Bull สักอย่างอะมั้งจำไม่ได้ นะครับนะ นี่รอบที่2นะเดี๋ยวดูการชุดแบบ2นะครับว่ามันจะออกมันน่าจะหมุนแหละหมุนติ้ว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 แหละเหมือนเบเบดอะครับเนี่ย สมัยเด็กผมก็เคยซื้อของเล่นมานะผมบอกให้ครับเป็น รถรูปเสือแล้วก็มีหมุนๆข้างหน้าเหมือนสว่าน เห็นไหมอันนี้แบบ2นะ เดี๋ยว เห็นไหมเปลี่ยนล้อมาด้วยนะทำเล่นไปนะครับ เรียกว่าเปลี่ยนล้อซะมากกว่านะ อันนี้มาแบบ2ครับก็จะหมุนแบบนี้ ทีนี้ผมก็จะใช้กดขึ้นนะกดเลเวล2แล้วกันถ้าน่าจะแพ้เขาหรือเปล่า เพราะดูแล้วเขาใช้NG เยอะอยู่นะ ผมชนะแฮะ พุ่งไป เราสามารถต่อคอมโบได้นะ อันนี้ถ้าเขากด O อย่างเมื่อกี้นะครับบอทกด O ก็จะทำให้มันสามารถกันท่าเราได้นะ โอเค กดลงคือหมุนนะครับตอนนี้เขาน่าจะบล็อกท่าผมแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะยอมโดนหรือว่าจะโดนเต็มโอเคยอมอันนี้เขาเรียกว่ารับป้องกันนะป้องกัน โอเคผมกด X แล้วกัน กดขึ้นนะครับคือการพุ่งแบบตรงๆนะกดลงคือการสปินนะครับหมุน
やるじゃないか。
นี่ครับถ้าหลบแล้วเรากด X ทันก็จะเป็นการเคาน์เตอร์นะ แต่ว่ากดหลบอย่าใช้บ่อยครับกดหลบเราจะใช้ด้านซ้ายนะกดไปทางซ้ายนะครับมา แล้วก็จะเรียกว่าจะรับ damage หรือว่าจะหลบเพื่อเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับนะอันนี้คือรับ damage นะไอ้ก่อนหน้านี้คือเพื่อหลบเคาน์เตอร์ นี่ผมก็รอนะครับรอ ตอนนี้ผมจะใช้ทางขวาครับกดทางขวานะเพื่อที่จะ หมดหลอดครับ <laughs> ปกติไม่ควรใช้ตั้งแต่ต้นเกมนะ มาแล้วครับนี่คือท่า Shining Sword Breaker ในตำนานของการ์ตูนเรื่องนี้หรือว่าเกมนี้เลย โอ้โคตรเท่ ก็คือถ้าเราตลอด TP เราเต็มนะครับกระพริบแล้วเราสามารถกดขวาเพื่อก็เลือกท่าไม้ตายแล้วก็ใช้ตามเลเวลที่เรากำหนดได้นะ ก็จะออกมาเป็นท่าเอฟเฟกต์ก็อยู่ที่ว่าเขาจะหลบได้ครับ มันมีโอกาสหลบได้นะถ้าเขายอมหลบนะครับนะก็ต้องใช้ TP เหมือนกัน หรือ BP point นะ หลบได้ก็กดไปนะครับมาใช้ท่าฟรี โอเคนะครับยังไม่ร่วงครับเขาเหลืออีกหน่อยแต่ตอนนี้ผมไม่มีท่าที่จะไอ้นี่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็ป้องกันอย่างเดียว อึดไว้นะครับอึดไว้อย่างเดียวนะ TP เขาก็ใช้ TP เหมือนกันท่าไม่ตายเหมือนกันนะ โอเคอย่างน้อยๆผมก็ยังมี TP อยู่นะครับนะ โอเค ดูไปนะครับนะ ตอนนี้ผมใช้ท่าพุ่งนะ อันนี้คือท่าเสมอกันเราก็จะมายันกันแบบนี้ อ้าวกดเมื่อยมือโอเคชนะเรียบร้อย อีปางก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็คือถ้าเล่นกับเพื่อนมันจะค่อนข้างสนุกครับเหมือนเราเป่ายิงฉุบกันนะเว้นแต่ใครจังหวะใช้ท่าไม้ตายนะครับถ้าเกิดโดนเคาน์เตอร์นะครับก็สามารถหลบได้เหมือนกันนะก็ถ้า TP เขาเหลือพอนะครับนะหรือว่า BP เขาเหลือพอเหมือนกันการเคาน์เตอร์หรือว่าการหลบนี่ต้องใช้ BP point นะครับเรียกว่าแบตเตอรี่ซะมากกว่านะ ส่วน TP ก็เป็นเกจการออกท่านั่นเองครับก็ต้อง balance กันนะครับแล้วก็ต้องวัดดวงกันนิดหน่อยนะ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สำหรับเกม Crush Gear นะครับใน PS1 ก็ไปหาโหลดกันได้นะครับไม่น่าจะหากันยากก็พอรู้ๆวิธีกันอยู่นะครับทั้งเป็น โหลดมันมีที่ของมันอยู่แหละแต่เขาไม่ขออธิบายกันนะว่าเป็นไปโหลดกันยังไงนะครับนะ เพราะว่ากับผมก็โหลดมาเล่นแค่ขำๆนะครับนะก็คิดถึงก็โหลดมาเล่นครับกันได้ครับก็ ถ้าพูดถึงเป็น แต่สมัยนั้นก็คงจะเป็นการ์ตูนแล้วก็เป็นของเล่นที่น่าสนใจนะครับนะแต่ว่าเนื่องด้วยถ้ามันเอามาเป็น physical แล้วอ่ะเป็นของเล่นประเภท physical ที่เล่นกันเหมือนมันไม่เหมือนกับอะไรนะรถทามิยานะรถทามิยามันมีรางอันนี้มันก็มีรางเหมือนกันนะแต่มันชนแล้วมันไม่เนี่ย มันไม่เหมือนในไอ้นี่ไงมันไม่เหมือนในการ์ตูนไงก็มันก็เลยดู fail ไปในสมัยนั้นนะแต่ทำออกมาในเรื่อง ในการทำแบบ physical ออกมารถมันก็สวยนะครับไม่ใช่ว่าไม่สวยนะแต่ว่าข้อเสียมันคือถ้าเอามาชนกันแล้วมันก็ดูกิ๊กก๊อกขึ้นไปทีเดียวแต่ถ้าเอามา ทำแล้วก็โชว์ประกอบโชว์อะไรมันก็ดูสวยนะครับก็คงประมาณนี้กันสำหรับ คลิปเล่นของเก่านะครับกับผม MidtionG นะวันนี้ก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่รู้ว่าจะมาเดือนไหนนะครับนะเพราะอันนี้ก็ลงเป็นเดือนเดือนละครั้งสองครั้งครับลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับนะ พอนึกเกมเก่าอะไรได้ก็ นึกขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับนะ ก็หวังว่าทุกท่านจะสนุกครับนะแล้วก็ใครก็อยากเล่นก็ไปหาโหลดกันนะครับนะ ครับผม MidtionG ครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะที่ชื่นชอบนะครับนะ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับไปไหนปิดปากปิดจมูกให้เรียบร้อยครับล้างไม้ล้างมือให้สะอาดนะครับ กราบสวัสดีครับ